แน่เราจะไปไหว้พระห้าวัดกันที่อัมพวา และถ้ามีเวลาเหลือเราก็จะไปชมหิ่งห้อยกันคืนนี้ อ่ะไปไปไป มาอัมพวาแล้วต้องไป เดี๋ยวไปขึ้นท่าเรือ อัมพวา นะตรงไปก่อนนะ เออนี่ อ่า ไปเดี๋ยวเราจะไป อ่ะเดี๋ยวเราขึ้น สะพานตลาดน้ำอัมพวากันแล้ว เราจะไป ที่ท่าเรืออัมพวา ตรงไหนวะ เห็นแต่ตลาดน้ำอัมพวา ในตลาดน้ำอัมพวา อ่ะลงเรือแล้วได้ลงเรือแล้ว นี่เรือลำนี้นี่เรือลำนี้ เอ้ยค่อยๆลงนะเนี่ย ค่อยๆลงเฮ้ย เรือจะไปไหนอ่ะอ๋อเรือ
เรือน้ำกระเพื่อม
เรือน้ำก็เพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเรือมันขยับ <laughs> อ่าค่อยๆลงค่อยๆลง เมื่อกี้เจ้าของเรือบอกลงเลยพี่ ก็เลยบอกว่าเรือมันจะขยับ อึ๊บ อ่า อึ๊บอ่า มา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 เฮ้ย นั่งไหนดี
อันนี้แหละ
นั่งนี่แหละก้าวปุ๊บนั่งตรงนี้เลย นั่งนี่แหละนั่งนี่ เดี๋ยวรอ รอไอ้นักท่องเที่ยวมาเติมเรือก่อน เพราะตอนนี้มีนั่งอยู่สองคนนะ เหงาเนี่ยจะไป เราจะไปไหว้พระ ล่องเรือไหว้พระ ห้าวัด ที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับ ตอนนี้ มีผู้โดยสารมา บางส่วนแล้วเรือกำลังจะออกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงครึ่งใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการ เที่ยวชมไหว้พระเก้าไอ้ไหว้พระห้าวัดนะครับ ไปแล้วไปแล้ว
เรือยังอยู่
อ้าว เรือออกเดินทางแล้วเรือออกเดินทางแล้ว ไอ เราได้นั่งเรือแล้วครับ ไปไหว้พระห้าวัด นี่เรือกำลังกลับมาเลย แล้วเรากำลัง มาถึงวัดแรกแล้วครับ วัดนี้คือวัดอะไรนะ อ่ามาแล้วอันนี้หลวงพ่อสัมผัสทิพย์ อ๋อ นี่เรามาท่าแรกแล้ว เดี๋ยวเราก็ วัดภูมิรินทร์เนี่ยวัดภูมิรินทร์ เดี๋ยวเที่ยวยี่สิบนาที อ่ามีนักท่องเที่ยวรอเต็มเลย นี่เรามาถึงวัด ภูมิรินทร์กุฎีทองแล้ว นี่ ข้ามมาวัดภูมิรินทร์ กุฎีทอง อ่า โอ้ ฝั่งนี้มีเรือนไทยด้วย มีเรือนไทยด้วยเนี่ย นี่เดี๋ยวเราไป ว้ายฝนมาฝนมา นี่ปิดทอง หลวงพ่อโตหลวงพ่อโตโอ้นี่พระอะไรเดี๋ยวขอแวะดินี่ โอ้นี่สวยงามมากเลย มาอะไรเดี๋ยวเรามานี่ก่อนเลย เออ
ครับก็เรียนเชิญนะครับนะท่านที่เพิ่งมาถึงนะดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ที่เต็นท์นี้นะ
อ่า อ่า
มาถึงแล้วมาไหว้พระกราบขอพรปิดทองพระศักดิ์สิทธิ์กันที่อุโบสถวัดภูมิรินทร์กุฎีทองแห่งนี้กัน คุณโยมก็แวะเวียนมาเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทองกันก่อนจะได้มีเครื่องสักการะมีแผ่นทองปิดทองพระ
โอ้ นี่ กุฏิทอง เรือน
ไม่มีแบงค์ย่อยก็ติดต่อแลกได้ที่เจ้าหน้าที่ดูแลดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
เรือนไทยกุฏิ อ่า
มีแบงค์ย่อยอยู่แล้วปัจจัยใส่ในตู้แล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนทองไป
อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาไหว้พระ
จุดสักการะกราบขอพรปิดทองที่ฝั่งอุโบสถได้เลย
นี่ ใช่ ไปเรามาไหว้พระตรงนี้ อ่า นี่ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าเข้า ไปไหว้พระก่อน โอ้นี่ ภายในพระอุโบสถนะครับ ไหว้พระนั่งเรือไหว้พระ ห้าวัดวัดแรกคือวัด กุฎีทอง ในด้านหน้าก็มีรอยพระพุทธบาทอายุมากกว่า สองร้อยปีเลยนะครับ โอ้ยเสียงฟ้าร้อง อันนี้เรือไทยกุฎีทองของรัชกาลที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกันนะครับ เรากำลังจะเข้าไป ชมกันนะครับ ในเรือนไทย วัดกุฎีทอง อ๋อ นี่นี่ อันนี้วิหารหลวงพ่อสัมผัสทิพย์ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กัน อ๋อ นี่ไง อยู่ตรงนี้ มีท้าวเวสสุวรรณด้วยครับ ใช่เออ โอ้นี่ หลวงพ่อสมบัติทิพย์ แล้วก็ตรงนี้ก็มี ขออนุญาตนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ อายุมากกว่าสอง เดี๋ยวเราเข้าไปชม ภายในตรงนี้กัน โอ้นี่ มี มีอะไรมีเอามีพระรูป มีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่หนึ่งด้วย สาธุ ตรงนี้มี พระบรมสารีริกธาตุหรือเปล่า เรือถอยมารับแล้วแล้วไป ฝนอย่าเพิ่งตกนะ นี่มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไปต่ออีกวัดหนึ่งนะครับ ฝนตกฝนตก อ่ะ ตอนนี้ฝนตกแล้ว เพิ่งไหว้พระวัดแรกเอง เออ โน่นอีกวัดหนึ่งอยู่ข้างหน้าใกล้จะถึงแล้ว ถึงแล้ววัดที่สอง ไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรเดี๋ยวใกล้ๆก่อน แต่ที่แน่ๆตอนนี้ฝนตกแล้ว นี่ ข้างบนเขียนว่าวิหารหลวงพ่อโตเอวัดอะไรนะ อ่าจอดเทียบเรือวัดที่สองแล้วนะครับ ไหว้พระห้าวัดล่องเรือ ตลาดน้ำอัมพวา อ่ะมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสมาทำความดีเพื่อความไม่ประมาทนะลูกเราก็ทำไป
เดี๋ยวไหว้พระนี่กัน
ใครทำใครได้หลวงตาไม่บังคับใครนะ
แม่ หลวงพ่อโตหลวงพ่อโต
เออ วัดไม่ได้บังคับให้เราทำด้วยความบริสุทธิ์ มองอย่างนี้เราก็เอาแต่เมื่อเขาไม่โตกับเราเอาง่ายนิดเดียวโยม
โอ้ นี่น่าจะเป็น
เราก็จะไปมองเขาเราก็เดินผ่านไปคนละเส้นทางปัญหามันก็ไม่เกิด
วิหารหรืออุโบสถ เออ
เออเพราะเราอภัยให้แล้วแต่ตัวเขาจะอภัยให้เราเปล่าไม่รู้
เอ้ยอุโบสถอุโบสถ เป็นเสมา นี่
นี่ไงโยมเราทำบุญให้หลายอย่างได้กตัญญู
วัดนี
ต่อ้ผู้มีพระคุณ
วัด เกษม
ได้เมตตาต่อสรรพสัตว์
สรณารามนะวัดเกษมสรณาราม
และได้ถ่ายกรรมต่อเจ้ากรรมในเวร
นี่ครับ
เอาที่เป็นจริงอาตมาทำอยู่นะโยม
อันนี้เสมาของพระอุโบสถ
ไม่งั้นอาตมาไม่มาพูดนะเผื่อน้ำลายนะจะความจริง
ตอนนี้ฝนตกหน่อยๆด้านหน้าโบสถ์อู้อ๋อ
ความจริงเนี่ยก็คือการกระทำบางคนฟังอย่างเดียวถามแล้วจะรู้จริงจริง
ดู
บางคน
หน้าต่างก็ สวยงามนะครับ
หลวงปู่
ด้านหน้าก็จะมี เจดีย์มี มีเจดีย์ด้านหน้าอยู่สามองค์ โอ้นี่ พระอุโบสถ โอ้ประตูประตูพระอุโบสถเก่ามากเลย นี่เป็นประตูไม้โบราณ นะครับ แล้วก็มีเสมาอันหนึ่ง อยู่ตรงนี้ ด้านหน้า แต่พระอุโบสถ ไม่ได้เปิด นะครับนี่ มีภาพเขียนภาพแกะสลักนี่ก็ เลอะอะไรนะจางหายไปหมดละ อ่า แต่ก็ยังคงรูปของเป็นประตูที่แข็งแรงอยู่นะครับ
ไม่งั้นเขาจะมียถาวริวหาปุรา
อุโบสถไม่ได้เปิดเข้าไปไหว้นะครับ
นั่นแปลความหมายว่า
เราแค่เดินรอบๆพระอุโบสถไปก่อน
เราจะให้ตังขอทานหรือว่าจะรับให้ตังซื้อของให้
อ๋อนี่นี่นี่ ประตูโบสถ์ เปิดอยู่ด้านนี้
เราก็ต้องมีสตังค์ก่อน
แต่ว่าเสมามีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่นะครับเป็นเสมาคู่
ถ้าในกระเป๋าเราไม่มีสตังค์ เออเราจะไปให้ใครเขาได้
ตรงนี้ เราเข้าด้านหลังพระอุโบสถ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำบุญ
เดี๋ยวเราขอเข้าไปไหว้ก่อนนะครับ
นะเสร็จแล้วเราจะกตัญญูจะเมตตา
ขออนุญาตนะครับ ภายในพระอุโบสถ ภาพเขียนสวยมากเลยนะครับ นี่นี่ นี่เป็นภาพเขียน ไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรน่าจะเป็นพระเวสสันดร หรือพระพุทธเจ้าไม่แน่ใจเนาะ นี่พระประธานภายในอุโบสถนะครับ โอ้องค์สวยงามจริงๆครับ
เพราะศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดก็คือใจ
นี่อ๋อโน่นคนที่ขับเรือเราอยู่ตรงโน้น
เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ท่านโชคดีนะ
นี่ริม วัดอยู่ริมแม่น้ำเลย
และก็เตือนสติไว้นะโยมนะการจะให้อะไรการจะดูแลอะไรดูแลดี
ตอนนี้เรา เรา ไหว้พระวัดที่สองแล้ว
อ่าคนแปลกหน้าคนอะไร
โอ้ฝนหยุดตกแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม
นิยม
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือลำนี้
ดูเอา
มาเที่ยวกันได้นะครับตลาดน้ำอัมพวา
เพื่อนกันแท้ๆ
ค่าขึ้นเรือ คนละห้าสิบบาทเท่านั้น ไปแล้วอันนี้วัดเกษมสรณาราม เออ ไปไปเดี๋ยวไปวัดหนึ่ง วัดที่สามวัดที่สาม อ่า เออเรากำลังจะถึงวัดที่สามแล้วข้างหน้า เอ๊ะมีองค์พระ องค์ใหญ่ด้วยไม่แน่เออ เนี่ยเนี่ย วัดนี้ชื่อวัดอะไรนะ อ๋อนี่ เออนี่วัดอะไรวัดอะไรอ๋อนี่วัดบางพรม อ่าวัดบางพรมนะ เดี๋ยวเราจอดเทียบท่าเรือตรงนี้ อ่านี่วัดบางพรม มีเจ้าที่บอก ให้ตรงไปแล้วเลี้ยวขวา พระอุโบสถอยู่ข้างหน้า นี่ ฝนจุดตกแล้วนะครับ นี่ พระอุโบสถตรงนี้ แต่บรรยากาศครึ้มๆหน่อยวันนี้ อ่า นี่ เดี๋ยวเราไหว้บูชา อันนี้บูชาหลวงพ่อปู่บางพรหม เดี๋ยวเราเข้าไปในอุโบสถเดี๋ยว โอ้ พระอุโบสถสวยงามมากเลยครับ มีภาพเขียนพระพุทธเจ้า วัดบางพรหมนะครับวัดบางพรหม โอ้พระองค์ใหญ่พระองค์ใหญ่ เออพระทรงเครื่อง นี่เรามาวัดที่สี่แล้ว วัดที่สี่ใช่ไหม อ่า โอ้ เรียกว่าอ๋อวัดบางกุ้ง ในวัดนี้มีเครื่องบินด้วย เออเครื่องบินมีเครื่องบินรบมาจอดตรงนี้ เอ้ยทำไมมีเครื่องบินเนาะ อ๋อนี่วัดบางกุ้งวัดบางกุ้ง ไหนจอดตรงนี้ ในวัดบางกุ้ง เมื่อกี้เราเห็นมีเครื่องบินด้วย นี่ไง มีเครื่องบิน แล้วก็มี รูปปั้นทหารโบราณ เอ๊ะตรงนี้ น่าจะมีเรื่องเล่าอะไร สักอย่างนะ อ๋อ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูเข้าไปดู มีเครื่องบินเยอะเลยอะ นี่นี่ ตรงนี้ก็มีร้านค้า ตรงนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นวัดใหญ่นะ เพราะว่ามีร้านค้าขายของที่ระลึกด้วย ชื่อร้านจันเจ้า โอ้ยตรงนี้มีอ๋อน่าจะ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินหรือเปล่านะ เออนี่ ใช่ใช่ใช่ มี เรือรบ มีเรือรบแล้วมีทหาร ยืนเต็มไปหมดเลยเนี่ย เออ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสิน มีนักรบโบราณเต็มไปหมดเลยครับ ในวัดมี มีสัตว์เลี้ยงด้วย มีม้า มีม้าอันนี้เออมีโอูฐด้วยมีโอูฐ นี่เขียนด้วยระวังโดนม้ากัด เห็นไหม ไม่โอูฐนี่มีโอูฐ โอ้ทำไมโอูฐมาอยู่ตรงนี้อ่ะ นี่มีโอูฐ อ่า มีโอูฐ และตรงนี้ก็มีม้า เออวัดนี้ มีเออตรงนี้ มีรถ มีรถ เอ่อเกี่ยวกับทหาร แล้วก็มีด้านหลังอนุสาวรีย์พระเจ้าตากเมื่อกี้นี้ มีเครื่องบินรบโบราณนะ อ๋อ ประวัติความเป็นมายังไงไม่รู้ นะ นี่ มีรถจี๊ป ฝั่งนี้ก็เป็นคอกม้า เดินมาบริเวณข้างหลังก็มี อ่ารูปปั้นม้าเต็มไปหมดเลย เออ ความเป็นมายังไงนะเนี่ย รูปปั้นม้ารูปปั้นช้างเต็มไปหมดเลย ฝั่งนี้ก็เป็นวัดบางกุ้ง เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นเนี่ย นี่ รูปปั้น น่าจะเป็นนายขนมต้มเอ๊ะค่ายบาลังจันนะ อ๋อตรงโน้นก็มี อนุสาวรีย์ ดูแล้วน่าจะเป็น พระเจ้าตากก็ไม่แน่ใจ เออ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ อ่ะเดี๋ยวไปไหว้ ไปไหว้พระตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้นี่ ไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เองนี่ โอ้นี่ซุ้มประตูที่เป็นรูปไอ้มีต้นนั้นด้วย ต้นไทรต้นไทรโอ้สวยงาม นี่ต้น
เนี่ยมาถ่ายรูปกันลูกไม่ต้องถอดรองเท้ามาใส่ถ่าย
เอ่อต้นไทรปกคลุม น่าจะเป็นวิหารเก่านะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในเนี่ย แค่ไปด้านในเลย อ๋อนี่ อ้าว sorry อ่า พระอุโบสถนี่มีต้นไทร ขึ้นล้อมรอบเลยนะครับเนี่ย โอ้มหัศจรรย์มาก เออมหัศจรรย์มากเลยครับ นี่สวยงาม อ่าเดิน รอบๆโบสถ์ให้ดูนะครับ อันนี้คือบริเวณบริเวณด้านหลังโบสถ์ เห็นไหมครับข้างบนก็มี ต้น น่าจะเป็นต้นไทร มี ภาพเขียนเอ้ยมี ปูนปั้นด้วยตรงหน้าบัน เห็นไหมครับ อ่า นี่บริเวณด้านในก็จะเห็นพระประธานผ่านช่องหน้าต่างตรงนี้นะครับ อ๋อตรงนี้เขาเรียกต้นกลางนี่มีป้ายบอก ที่
หลังนี่หลังนี่
ที่อะไรนะ ขึ้นล้อมรอบโบสถ์อยู่ ข้างในก็คือเป็นหลวงพ่อนินมณีนะครับ ข้างในไม่อนุญาตให้ถ่ายถ่ายได้แค่ตรงนี้นะครับถ่ายรูปได้แค่ตรงนี้เท่านั้น นอกจากนี้ตรงนี้ก็มีเป็นรูปดาบ ที่กราบไหว้บูชา ของ นักท่องเที่ยวและผู้มีศรัทธาเลยครับแล้วก็มีพระพุทธรูปให้บูชา นะครับ ตรงนี้ก็อ๋อนี่อนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสิน สาธุ ถึงว่ามีรูปไก่ เต็มไปหมด เออ และตรงนั้นก็มีรูปปั้น น่าจะเป็น น่าจะเป็นนายขนมต้ม เนี่ยเป็นลานกว้างเต็มไปหมดเลย นี่นะครับ หลายร้อยคู่เลยนะครับ นี่ รูปปั้น ศิลปะมวยไทย นี่จนถึงนี่เลยนะครับ อ่าไปแล้วนะครับ วัดบางกุ้ง เป็นวัดที่สี่กำลังไปต่อวัดที่ห้า เรากำลังจะมาถึงอีกวัดหนึ่งแล้วเป็นวัดสุดท้าย ของการล่องเรือไหว้พระห้าวัด ของ ของอะไรตลาดน้ำอัมพวา อ่าโหนี่เรือ เรือ เรือเก่ามากเลยเรือโบราณ เรือเรืออะไรนะ ในวัดสุดท้าย
เราอะเหมือนพี่มดตรงไหนรู้ปะ ไม่เคยคิดว่าจะมาเที่ยวเลยอยู่ๆก็ออกรถมาเลย ไม่ได้เตรียมตัว
แหม ถึงแล้วถึงแล้ววัดสุดท้ายแต่ไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไร นี่เรามาถึง วัดนี้วัดอะไรเว้ยมีศาลเจ้าแล้ว อ๋อศาล ศาลเจ้าศาลเจ้าอยู่ข้างหน้า ดูแลลักษณะ เป็นวัดหรือเปล่า นี่ อันนี้เรามาไหว้ศาลเจ้าไทยเพ่ง ห่วงกงห่วงกงครับ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับเรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ กันเลยนะครับ อ๋อ อ๋อนี่วัดบางเตยวัดบางเตย เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปไหว้ ฮะ อ่า นี่ศาลเจ้า อืมตรงนี้เป็นโบสถ์เก่านะครับเห็นเจ้าหน้าที่ก็บอก พระเจ้าตากได้ทำเป็นศาลเจ้า เดี๋ยวลองไปหาประวัติ อีกทีนะครับ นี่รูปโบสถ์เก่า สิ่งก่อนที่จะมาเป็นศาลเจ้าไทยเพ็งอ้า นี่นะครับตรงนี้ เดิมเป็นวัดแหลมเตยนะครับนี่สร้างในสมัยอยุธยา ในด้านข้างของศาลเจ้าเมื่อกี้นะครับ เป็นลักษณะเป็นโบสถ์ ซึ่ง เข้าใจว่าน่าจะมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะ โบสถ์แต่แต่ข้างในเป็นศาลเจ้า นี่ครับ ไหว้พระห้าวัด ตลาดน้ำอัมพวาจบแล้วครับวัดที่ห้า นี่เรากำลังจะเดินไป ตรงบริเวณวัด เอ้ยท่า แม่น้ำแม่กลอง อืม วัดฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้เราก็ได้ไป ไหว้มาแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับ แล้ว จะไปลงเรือก่อนครับ ท่าเรือไปจอดที่ตลาดน้ำอัมพวา กลับแล้วนะครับ เมื่อกี้พี่ขับเรือบอกว่า ศาลเจ้าของพระเจ้าตากเนี่ย ที่เคยไปข่าว ดาบหายที่คนบ้าขโมยดาบไป แล้วก็ เกิดอาการหลอนเลยต้องเอามาคืนเออได้ยินข่าวเนี่ยวัดเอ๊ะศาลเจ้าที่นี่นี่เองนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อ ได้มาชมถึงนี่เลย อ่าตอนนี้กำลังเดินทางกลับแล้วครับ
อันนี้คือของขาว